ให้กูได้ดูไหม พี่ตูนเปิดให้ดูหน่อยงาม
เออ ตอนนี้ครับ
กูอยากแบบ ลอง อยากเล่นเกมบาสเนี่ย
เกมอะไร
เกมบาสเนี่ย NBA อ่ะ Apple arcade
กี่จิกวะเนี่ย
3
โอ้ยเฮียความจำเครื่องกูจะพอไหม
มันอยากเล่นมึงไม่ได้อยากเล่นกับมันไปตูนไอ้สัตว์
แป๊
<laughs>
กูหลอนเหี้ยอะไรมึงเนี่ยฮะ
บนึงนะ
หลอนไอ้เหี้ยปล่อย
เออไอ้แรกว่ากูอยากเล่นไอ้ตัวกูเครื่องความจำไม่พอมึงเกี่ยวกับเหี้ยอะไรกันวะไอ้สัตว์ กูไม่เข้าใจอะไรอ่ะ
เนี่ยมันก็ 149ตอนเอาก็มันบอกว่ามันอยากดูกูก็เลยแบบจะดูแล้วมันจะดูยังไง
มันอยากเล่น ไอ้เปรต
มันอยากเล่นดิ
มึงฟังมันพูดไหมเนี่ย
มันอยากเล่นใช่แล้วกูจะให้มันเล่นยังไงมันไม่ได้สมัย Apple arcade ไง
มันถึงถามไงว่ามันเสียรายเดือนไหมไอ้เหี้ย
มันถึงถามไง มันจะสมัครไง
เสีย
โอ้โห
เริ่มใหม่ดีเมื่อกี้กูปิดไมค์ทะเลาะกันใหม่ทะเลาะกันใหม่
ไอ้เหี้ยเอ้
ไอ้เหี้ยไอ้หมื่น
ย
แต่เกมเหี้ยเนี่ยเหรอ
ไอ้หมื่นวีดู
เออสมมุติถ้าไม่ถ้าเกิดเราจะสมัคร Apple arcade อ่ะต้องยังไงนะเอาใหม่ดิ
ใส่แค่ใส่บัตรมึงสมัคร Apple ID แล้วก็
เออมึง
เหรอ
ใส่
ครับเสียบัตร
เออ
มันจะตัดอัตโนมัติเหรอ
ไอ้บัตรวีซ่าบัตร บัตรวีซ่าใช่แค่นั้นแหละ
แล้วถ้าเกิดเราไม่มีวีซ่า
แพ้ทัวร์เลย
มีก็ TrueMoney ไงไอ้สัตว์
คอนเทน ต์เนี่ย
TrueMoney Wallet
บัตรทูมันนี่
แต่เราต้องเติมเงิน
บัตรทูมันนี่มันเสียภาษีนิดเดียว
ไม่มึงบัตรวีซ่ามึงเปิดธนาคารมึงก็น่าจะได้กันทุกคนไม่ใช่เหรอวะ
เหรอ
ไม่มึงใช้
เออ
บัตร ATM อ่ะ
ธนาคารอะไรอ่ะ
แค่กสิกร
กู เดี๋ยวนี้กูมีแค่ของ
บาย
เออ กูไม่